ปัญหาเรื่องการปรักปรำเขตแดนทำไมปัญหาเหล่านี้ถึงยังยืดเยื้อ นั้นเกิดจากประวัติศาสตร์อันซับซ้อนและยาวนาน ในอดีตนะครับฝรั่งเศสมีอิทธิพลเหนือในพื้นที่อินโดจีนทำให้เกิดสนธิสัญญา 2 ฉบับที่เกี่ยวข้องกันก็คือ อนุสัญญาปีพุทธศักราช 2447 และสนธิสัญญาปีพุทธศักราช 2450 ระหว่างสยามและฝรั่งเศส ซึ่งทั้งสองสัญญามีการพูดถึงพื้นที่ที่ใช้ในการแบ่งประเทศระหว่าง 2 ประเทศ ใช้หลักการที่เรียกว่าหลักการสันปันน้ำก็คือเวลาฝนตกน้ำจะไหลไปทั้งสองฝั่ง บริเวณที่น้ำแยกกันทั้งสองฝั่งนั้นคือสันปันน้ำซึ่งสัญญาทั้งสองนั้นมีการใช้หลักการนี้ในการแบ่งพื้นที่ไม่ได้มีการวางหลักการในการแบ่งพื้นที่ตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาแล้ว ก็เกิดเป็นแผนที่ที่เสร็จในปีพุทธศักราช 2451 ปัญหาคือคณะกรรมการชุดนี้นะครับได้มีการยุติการทำงานก่อนที่แผนที่จะเสร็จฝรั่งเศสได้มีการแจกจ่ายแผนที่ในปีพุทธศักราช 2451 แผนที่นั้นไม่ได้มีการรับรองจากสยาม ถ้าเกิดยึดตามหลักสัญญาที่ได้มีการตกลงระหว่างไทยฝรั่งเศสนั้น จะต้องใช้แนวสันปันน้ำทำให้พื้นที่บริเวณเขาพระวิหารนั้นตกเป็นของไทย แต่เมื่อมีการใช้แผนที่ภาคผนวกหนึ่งนั้นทำให้พื้นที่ตรงนี้ตกไปเป็นของกัมพูชา